สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็ได้ไอเทมมาใหม่อีกแล้วนะครับผม เต้นเต้นเต้น ให้ทายว่าคืออะไรนะครับผม อันนี้สั่งมาจากแอปส้มนะครับผม เราก็มาแกะกล่องดูกันเลยนะครับผม ใบ้ให้นิดนึงว่าคือของกินครับ อันนี้คือชอบกินมาก ชอบกินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับผม เป็นอาหารสุดโปรดครับ เดี๋ยวนี้ก็หากินยาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ต่างถิ่นครับ ก็คิดถึงฮะ อาหารของทางภาคเหนือนะครับผม ว้าว ร้านค้าแพ็คมาดีอยู่นะครับผม ร้านค้าห่อมา มีใส่ถุงมาด้วย น่าจะเป็นถุงชื่อแบรนด์ของร้านค้านะครับผม นี่ นี่ <laughs> มันคืออะหยังอ้อ อู้ภาษาเหนือหน่อย มันก็คือ อันนี้คือ ปูอ่องนะครับผม ปูอ่องของมักของผมเองนะครับผม <laughs> ลองสั่งมา สั่งจากร้านที่เชียงใหม่มานะครับ อยู่ที่อื่น ซื้อที่อื่นมากินมันก็ตึงบ่ลำเหมือนซื้อจากของเชียงใหม่นะครับ นี่ ปูอ่อง อันนี้สั่งมาจากอะหยังอะ กิ๋นม่อนกิ๋นลำนะครับผม ผลิตจากปูนาอินทรีย์ 100% นะครับผม สั่งมาจากร้านนี้เลยนะครับผม มา ลองมาแกะดูกันนะครับผม ปูอ่อง มากิ๋นปูอ่องกัน แกะหมดแล้ว มา ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว นี่ แกะ โอ้ย กิ๋นมาแกะยากแต่ว่า <laughs> ใส่เสื้อหน่อย <laughs> โอ้ย มันแกะยาก พอบ่มีแฮงแกะอะ โอ้ แกะบ่ออกแต๊เนาะ โอ้ย ยังมาหมุนบ่ออกอี้อะ โอ้ ยังมาหมุนยากอะ <laughs> โอ้ ออกอะ ปึ๊บ อ๋อ หอม หอมสดชื่น หอมปูอ่อง ก่อนที่เราจะกินนะ เราต้องตักมาก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นขี้ซากเนาะ ตักออกมาก่อนหน่อย ปึ๊บ มาใส่ถ้วยแบ่ง ปึ๊บ แล้วก็เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บางคนเขาว่าข้าวนึ่งเนาะ จิ้มลงไป รสชาติที่ตามหา รสชาติที่ตามหา เหมาะขนาด ลำแต๊ๆ ปูอ่อง แต่อย่างตี้มักมัก ปะกิ๋นข้าวอะ บาด